บทที่หก เอวัมเมสุตัง เอกังสัมมยังภัคควาภาราณสีสังวิหระติงอิติปะนะเนมิ คัททาเยรัตตะโขภัควาปัจจวัคคีเย ภิกขุมัน อามันเตสิ เตเมภิกขเวเอตาปัปพะชิ เตนะนะเสวิ ตัพพา โยจายังกาเมสุกามะสุขัน ลิกานุโยโคหิโนคัมโมโก ปุญชนิโกอานาวิโกอาทัตทะยัตทัสสัตหิโตโยจะทัง อัตถลิกะ มัทธานุโยโคทุกโขอานาวิโยอาทัต ทัสสัตหิโตเอเต เตภิกขเวอุ โหอันเต อนุ ปะคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาตคาตถาคเตนะอภิสัมมาจักขุกรณียา ระกะนี อุปสัมมายะอภิญญายะสัมโพธายะ นิพพานายะสังวัตติ กตมาจาสาภิกขเวมิชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณี ญาณกรณีอุปสัมมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะ สังวัตติอายะเมวะอริยะ อริโยอัตถังคิโกมะโข เสยะทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมา กัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมายาโม สัมมาสติสัมมาสมาธิอยังโห สาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตเน อภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณ กรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพโพยะ สัมโพธายะนิพพานายะสังวัสติ อีทังโขปานาภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาตาปิทุกขาชาราปิทุกขา มาระนัมปิทุกขาโสกปาริเทวะทุกขโมทนัสสุปายา ปิ สุปายาสาปิทุกขาอัปปิเยหิสัมมาโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขปัจ ยัมปิฉัง นะละภติปิ ยัมปิทุกขัง สังขิตเตนะ ปัจจุปทานขันธาทุกขา อิทังโขนะอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายัตตันหังโกโนภคิ โกโนภวิภานันทิราคะสหคตาลัตตะ ตัตละ ตัตรา ภิก นันทินีเสยยะทีทัง กามตัณหาภควาตัณหา ภิ วิภ วิภวตัณหา อิทังโขนะอิทังโขปานะภิกขเวทุกขานิโรโท อริยสัจจังโยตัสสาเยวะ ตัณหายะอเสสะวิราคะ นิโรโทจาโคปะ ตินิสังโคมุตติอา นาลโยอิทังโขปนะ ภิกขเวทุกขานิโรธ คามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเวมะอาริยะอัตถังคิโกมะโข เสยะทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมากัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวาจาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุนเพอานะนุสุติ สุธัมเมสุจักขุอุปา อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิโลโกอุทปาทิตังโข ปานิทังทุกขังอริยสัจจานังปริเยยยันติเมภิกขเวปุนเพอานานุสุเตสุธัมเมสุ จักขุอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิ วิชาอุปปาทิ โอโลอาโลโกอุทปาทิ ตังโข ปานิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุนเพอานะนุสสตุเตธัมเมสุจักขุอุปา อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโก อุทปาทิ อุทปาทิทุกขัง สมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุนเพอานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ ตังโขปะนิทังสุ ทุกขสมุท ทุกขสมุทัยโยอริยสัจจัง ปหา ตัมพันเมติภิกขเวปุนเพ อานุ อานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจัง ปะหินันติเม ภิกขเวปุนเพอานะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอโลโกอุทาปาทิ อีทังทุกขานิโรโทอริยสัจจันติเมภิกขเวปุนเพ อนานุสสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอโลโก อุทาปาทิตังโขปานิทังทุกขานิโร อริยสัจจัง สัจฉิกาตัมพันติเมภิกขเวปุนเพอานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทาปาทิญาณัง อุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอโลโกอุทาปาทิ ตังโขปานิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจังสันถิ กาตัน ติเมภิกขเวปุนเพ อานานุสุเตสุธัมเมสุ จักขุอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอโลโกอุทาปาทิ อีทังทุกขานิโรโท อีทังทุอีทังทุกขานิโรทะคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุนเพอานานุสติธัมเมสุ จักขุอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอโลโกอุทาปาทิ ตังโขปานิทังทุกขานิโรธเมคามินี ปฏิปทาอริยสัจจังภัคขเวตัมพันติ เมภิกขเวปุนเพอานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอโลโกอุทาปาทิ ตังโขขปานิทังทุกขานิโรธคามินี ปฏิปทาอริยสัจจังภควันติเมภวิตันติเม ภิกขเวปุนเพอานานุสุ อานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอโลโกอุทาปาทิ ยาวะกีวัจจะเมภิกขเวออิเมสุจาตูสุ จาตูสุอริยสัจเจสุเอวันติ ปริวัฏถัง ทวาทสาการัง ยะถาภูตังสารทัสสนังนะวิสุวิ สุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสะเทวะเกโลเกสมาละเกสพรัมมะเกสมะ สัสสมะนะพรัมมะนินา ปชายะทเสวนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธปัจจายาสิงยะตาขะโมเมภิกขเวอิเมสุจาตุสุ อริยสัจเจสุเอวันติปริตวันทังทวาทสาวาทสาการังยะถาภูตังญาณทัสสนัง สุวิ สุทธังอโหสิ อาทาหัง ภิกขเวสเทวะเกโลเกสมาละเกสพมมะเกสมะ สัสสมะนะพรัมมนิยาปชายะสเทวะมนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิง พิสัมพุทโธปัญจักยาสิง ญาณัญจะปะนะเมทัสสนังอุทะปะที อะกุปปาเมวิมุตติ อายะมันติมายชาติ นันทิฏฐานิ ปุณณภวิติ อิมะอิทมะโวจะภควา อันตะมะนาปัญจวัคคียาภิกขุภควะโต ภาสิตังอภินันทุงอิมัสมิงจะปะนะเวยกะระนะ นัสมิงพัญญมาเนอายัสสมัตโตโกนทัญญัสสะวิเรชังวีตมะลังธัมมะจักขุอุทปาทิ ยังกิจจิสุมุต สุมุทยธัมมังสัพพังพันนิโรธมันติปวัตติเตจะภควตาธัมมะจักเค ภุมเมเทวาสัทธมนุสสาเทวุงเทสุง เอตัมภควตาภาราณสียังอิติปตะนะเน อิสิปะตะเนมิขะทาเย อนุตตรังธัมม จังกังจักกังปวัตติตังอปปติวัตติยังสมะเนนะพรา สมณะเนนะวาพรัมมาเนนะวาเทวา เทเวนะวามาเรนะวาพรมุนาวาเกเจนะวา โลกัต มิตติงภุมมานังเทวานังสัทธังสุวัติ สุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง จาตุมหาราชิกานังเทวนังสัทธังสุตวาตาวะติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตาวะติงสานังเทวานังสัทธังสุตวามายา ยามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวาสัทธังสุตวาตุเสตา เทวาสัทธมนุสสานังเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธาสุตวานิมานะระติเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมมานะระตีนังเทวานังสัทธังสุตวาปะระ นิมิตวาสวัตติเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ปะระนิมิตวาสวัตตีนังเทวาสัทธังสุตวาพรหมการิยาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอหัมภควตาพราราณสียังอิติปะตาเนมิคาทาเยอนุตตรังธัมมกัจจังปวติตังอปะวัตอปปติวัตติยังสมะ เนนะวาพรหมเนวะ วาเทเวนะ วามาเรนะวาพรหมุ นาวาเกนะจิ วาโลกัสมิงอิหิตะเนนะคะเวนะเตนะ มุหุตเตนะยาวา ยาวะพรหมโลกาสัทโธ อุปปุนคัจฉิยายัจจัตถะสะสะ หัสสีโลกธาตุ สังกัมปิสังปะกัมปิสัมปเวทิ อัปปมาโนจะโอ ลาโลโอภาโสโลเก ปาตุละโหสิอติกัมเมวะเทวนังเทวานุ ภาวังอัฏฐโข ภควาอนุต อะทานังอันอุทาเนสิ อัญญาสิภคะ อัญเยสิวะวะตะโพ โกนทัญโย อัญญาสิวะโตโพโกนทัญโยยิกันโกนทัญโยติอิติ หิทังอายัตมันโตโกนทัญญัสสะ อัญญาโกนทัญโยเตวะนามังอโหสิ